รู้ได้ยังไงว่าเป็นพระรันหานี่เรื่องของเรื่องมันนี่มันก็เลยทําให้ศาสนาเราเสือนไปเสือนไปเสือนไปนี่เลหลักทมหลักวินัยก็เลยถูกทําลายนานนาจิตตังต่างฝ่ายต่างคิดของใครของมันโดยที่ไม่เคารพพระพุทธเจ้าเลยแล้วจะทรงมักทรงผลได้ยังไงหลวงปู่กก็จะถามว่าเราาวพุทธที่เคารพพระตถาคตเจ้า เป็นไปไม่ได้หรอกรูกนหยิ่งประมาทพระเจ้ายิ่งหนักเห็นปลารูปหนึ่งก็มาประมาทอย่างนี้นโอ้ดูแล้วมันก็น่าเกลียดนนะี่นของธรรมดาคนว่าอันนี้ยุคนี้สมัยนี้แล้วนี่มันไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนนี่มันต้องใช้เงินใช้ทองมันต้องจับเงินจับทอง แค่นี้มันบาปหนักทางราชการเฉลยว่าอา้าวก็ประมาทได้ยังไงถ้าพวกเธอทําไม่ได้จะใจ่ายใจของพวกเธอก็ทําไปจะไปประมาทพระพุทธเจ้าอย่างนั้นมันเป็นกรรมหนักนะยังรู้สึกขาลาเพศไว้จีเราฟังทำเราก็ได้ทําเหมือนกันนะทําไมถ้าพวกเธอถึงเอาความรู้สึกนึกคิดที่เลวสามกูเพวกเธอมาใช่ หน้าที่ของพวกเรานะลูกนะให้ปฏิบัติตามหลักคำสอนเท่านั้นอย่าอวดรู้อวดฉลาดกว่าพระพุธเจ้ารู้เข้าใจอย่างถ้าไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสเริวมาบวชหายมานอะไรุบาสัากรมมาปฏิบัติธรรมหายมานอะไรล่ะฮะยู่ไปดิถ้าไม่มีความเชื่อความเมลือ่อ,ม,ม,อ,อ,ม,ม,ม,อม,มใสอย่าบวชมาหาอยู่หากิน อยู่สบายในเพศของแระเหลืองในกลุ่มของผู้ปฏิบัติธรรมก็ไม่ต้องออกมาจาบจ้วงแบบนี้นนี้มันเรวกว่าสัตว์เดชฉันหมามันยังรักเจ้าของมันนะลูกนะเหมืนยังปกป้องเจ้าของมันเมื่อมีภัยเกิดขึ้นพระกลุ่มนี้บับฑิตุสิการกลุ่มนี้ถ้าพูดอย่างนี้เร็วกว่าสัตเดชฉักลุ่มนั้นมันบางทีมันก็กระเทือนใจเรานะี่ ถ้าทำไม่ได้พูดทำไมเห็นไหมล่ะมันบาปหนักทา่ราชการใช่หรอก,กินข้าวตลอดเวลาเฉยเฉยใช้เงินใช้ทองเฉยเฉยมันบาปหนักทางราชการขนาดเชลหรอนี่แหละ,ละประม,มาตพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาเวจีนรกเปิดคอยล้วพวกนี้อยู่่พวกเธอไม่พูด ทำไม่ได้มันก็จังเบาบางกว่าน,นี้อยู่อันนี้พูดให้มันเลยเห็นไหมละ่ะไม่ใช่สติเรชามันยังรักเจ้าของนะลูก,กนีอันนี้อยู่ดีกินดีก็กลาบกา็ไหวโอ้เธอเขาทูนทุกจริงทุกอย่างในปัจจัยสี่กลับก้าวราวประมาทศาสดาตัวเองมันถูกต้องหรือเดีฟังแล้วเราก็กระเทือนใจในะลูกนี่ยอ๋อนี่กึ่งพุทธการเป็นอย่างนี้เลย ไม่ใช่ไปว่าท่านนะท่านมีพลังแล้วท่านวางได้หมดแล้วท่านจีนข้าตลอดเวลาท่านก็ไม่ยึดไม่ถือเห็นมันแหล่ะมาชัดเราเนี่ยท่านจะจับเงินจับทองท่านก็ไม่ยึดไม่ถือท่านจะร้องรำทางเพลงกระโดดเล่นท่านก็ไม่ยึดไม่ถือท่านวางหมดแล้วท่านเป็นธรรมชาติแล้วอย่างนั้นมาบวชไหนมัอะไรถ้าเป็นธรรมชาตินะถ้าวางได้แล้วอยู่กับลูกกับเมียอยู่ทั้งโลกที่อย่างนั้นก็แก้ผ้าทงทงที่ ไปกินเศษอาหารในทั้งขยะถ้าวางได้นั่นหรือยังไงนี่พวกทำลายเจตนามันมีเยอะรูปหนึ่งนี่ดังที่พ่อเล่าให้ฟังเมื่อกี้นั่นในในของพระราชาพระองค์หนึ่งนั่นแหละถ้าจะพูดถึงก็อยู่แถวแถวนี้แล้วแถวคาสเมแถวเก่งนี่แหละสมัยนั้นเจริญนะสมัยนั้นแถวพระพุทธรูปบีบีอย่างเรื่อยะไรทนั้น บางบียนนั่นที่เขาไปทําลายนั่นนั่นเห็นไหมดันอยู่แถวเกดนะรูปนั่นสมัยก่อนนี่แถวนั้นอุย้ยนั่นพุทธศาสนาจเจริญน,นะเออไม่ใช่ธรมรมดานะยุคของพระเจ้าอาโศกมหาราชต่อต่อกัออนมาที่ยุคจเจริญอีกก็เป็นยุคที่ทําพุทธรูปนั้นเป็นยุคกึ่งมาแล้วนะถ้าศึกษาดูนี่ถ้าจําไม่ผิดนี่จะอยู่ในสมัยพระนกรเสียงเถระ,ะ,ะในสมัยคลาสเมียในสมัย กลีกในสมัยนั้นเนี่ยโหมันจะธรรมดานะลูกนั้นจะเรยลเรุ่งเรืองมากนะในว่าเพราะเหลืองเตมหมดแต่จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบขนาดไหนเราเราก็ไม่ไม่ไม่ทราบเราก็ไม่เข้าไปเข้าไข่ไม่ละจะเป็นเพียงตำราตำราที่พูดมาอย่างนั้นเราก็เลยฟังไอ้เราเราศึกษาดูเราก็ฟังหูวไหวนะ้หูนะเช่เราไปเชื่อเลยมันก็เป็นเพียงตำรานี่ไปข้านเลยก็เป็นตำรานี่ ก็ฟังสึกษาดูแล้วก็พิจารณาเตืตองตัไปเรื่อยๆนั่นแหละเพื่อเสริมสติกํำลังปัญญาของตัวเองนั่นแหละว่าในสมัยก่อนเป็นยังไงเหมือนอยู่ที่บ้าน,นีในน่ใหญ่นั่นใหญ่นั่นพูดนให้ฟังเราก็ดูอยู่นะเราเป็นเด็กจะดูของพ่อกับแม่แกแบบเดียวกันนี่แหละกับผู้พันที่มาเมื่อวานนี้แบบเดียวกันเลยนะ สีเดียวกันเลยเราเป็นเด็กนั่นอะเอามาให้เราเราเรา,เราก็ไม่รู้จักเรื่องเรื่องของพวกนี้แต่เราจําได้ไทุบทา่ทาท่านมันเกาก็ไม่รู้เรื่องเรื่องมากเรื่องผลเรื่องอะไรนะครูบาอาจารย์ก็ไม่สอนก็ไปหาเทศประเบียดไปหาเทศแหล่งหาอยู่หาจินไปก,ก็แกไปวัดไปวัดธรรมดาก็ไปปฏิบัติธรรมก็ไปนินทากันว้าวพื้นกันอยู่นี่แหละ ลูกเคยสูเป็นยังไงลูกเคยเจ้าเป็นยังไงลูกเคยลูกไพ่เจ้าเป็นยังไงอยู่นั่นแหละไอ้ถีอหินแปดแกก็เลยตายเรื่องของเรื่องนั้นกุฏาวุูดนห้ฟังมังกรนายกูดนห้ฟัง่งนนงองไงตายไปต้มตัง้งสามสิบปีอันนี้ท่าที่ก็สมัยก่อนนี่จะเอาห,นอาหนินเอาอิดทำามันเองขึ้นขึ้นนะมันก็เลยพังลง ทางลงก็เลยไปทุบพอไปทุบแล้วมันจุดในขวดแก้วขวดแก้วสมัยก่อนนี่เขาจะเอาเป็นขวดแก้วนี่เป็นก็ขวดแก้วขวดโหลนั่นมันสมัยก่อนเขาดองกระเทียมใช่ไหมละ่ะเป็นขวดแก้วนั่นฝาพลาสติกนั่นฝาสีแดงๆเรายังจำได้จนถึงปัจจุบันนี้นะแล้ใครบ้านไหนได้กินดองกระเทียมนี้บ้านนั้นมีเงินนะอืมพี่สาวเรามาจากกรุงเทพ ครั้งแรกเราเป็นเด็กอยู่เราได้กินตองกระเทียมวยแซบมาจนจำน้ำแล้วจำน้ำอีกแซบหลายแท่งน้ำไป <c oughs> นั่นแหละก็กระดูกชัยนั่นอีกส่วนหนึ่งมันเป็นพระาธาตุหมดเลยเปลี่ยนไปได้ไหมว่าธรรมชาติเหมือนก็กระดูกไดโนเสาร์อย่างนี้นี่ลวงพี่นาดูนะลูกนะธรรมชาติมันก,กระดูกไดโนเสาร์อย่างนี้ มันนานไปมันก็เลยเป็นหินเป็นอะไรไปเปลี่ยนไปได้ไหมนั่นแหละเราต้องเข้าใจเรื่องธรรมชาติด้วยร่างกายของมนุษย์ที่มันแตกต่างกันนะดูบางคนนี่ก็เหมือนคนนั้นน่ะเวลาตายแล้วแกไม่เน่าเลยนะเพราะว่าน้ําส่วนน้ําในกายของแกมันคงจะไม่มากนะเงเหี่ยวไปเฉยเนี่ย ไม่มีไม่มีได้ไอเน่าไม่มีอะไรลูกนะเหียหยหยห่ยวไปเหี่ยวลงเหี่ยวลงเหี่ยวไปเฉยๆนี่แหละเจยไอะไรแกอยู่บ้านเื่อยายอะไรเล,ลี่ยมดวแกไม่ได้เน่านะเพราะทำไมก่อนไม่มีการฉีดยาน,นลูกเนี่ยแกจริงเหี่ยวเข้าเหี่ยวเข้าเหี่ยวเข้าเหี่ยวไปเลยนั่นแหละแลวแข็งไปเลยนั่นแหละท่านบองนั่นแหละร่างกายคนนี้แตกต่างกันกนะลูกนะอย่างงั้นตัวกระดูกนี้หลายสิบปีให้หลังเป็นไปนได้ไหมว่า ธรรมชาติจะสามารถกืนกันก็เหมือนกระดูกในโนเสาร์หรือกระดูกที่ฝังอยู่ในดินนานๆสิ่งของที่ฝังดินอยู่ในนานต้นไม้ที่ฝังดินอยู่ในนานกลายเป็นหินเป็นไปได้หรือไม่นั่นแหละงูใหญ่ตายกลายเป็นหิน,น,นเป็นไปได้หรือไม่านี่เราเพิจารณาแต่ต้องดูลูกนะ อย่างนี้ก็เลยได้ทาได้มาเมื่อวานนี้เนะี่ยก็เลยียพวกนี้ดูอยู่เป็นของธรรมชาติธรรมดาของมันเราไม่ไป,ไปอปไรนึงเหมือนต้นตก่อนนะเราเป็นเฉยเราเอาทำเอาวินัยเป็นใหญ่ดีกว่านะั่นพระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่นี่ทางเดินที่ถูกต้องดีงามในการที่จะหลุดที่จะพ้นก็คือมรรคแปดศีส,สมาธิปัญญาส,วส,สาีวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิเรายกตําราตัวนี้ดีกว่าการทําสังขยาแต่ละครั้ง ท่านให้เอาพระอาหารหันต์ล้วนถ้าช่วงไหนทําสังฆนาแล้วปั๊บไม่ใช่พระอาหารหันต์เป็นเจจิ G, อาจารย์เฉจิ G, ท่านก็ไม่ยอมรับเหมือนในสมัยที่ทําอยู่ที่คลาสเมียไมหลังของกลุ่มของพระเจ้าไอ้ของพระนาคเสียนเทละหลังพระเจ้าหลังพระนาคเสียนเทละทําอยู่ที่แคลสเมีย รวมกลุ่มกานทำสังฆนาที่ทำอะไรแล้วที่ริมแม่นม้ำที่แคสเมียอหนึ่งผู้ศึกษาดูนะก็เลยทราบว่าสิ่งที่ถูกต้องดีงามจะต้องจิตอรร翰เท่านั้นเห็นไหมละ่ะการทำสังฆนานเราก็ต้อยกตั้งแต่เริ่มต้นเลยพระมากักจปาติลเจ้าเป็นผู้รเริ่มเป็นประธานสมในการทำสังฆนาสะอาดสะอ้านที่สุด เห็นไมหมล่ะเล็กๆน้อยๆห้ามให้ตกหล่นเดี๋ยวศาสนาอื่นศาสดาอื่นเขาจะตำหนิเราว่าศาสดาตายจากไปหลักธรรมหลักบิในจางหายมันคอนบุรีความคิดนึกตึกตองของพระอริยบุคคลที่เป็นพระอหันนี่จะละเอียดนะลูกนะสะอาดสะอ้านเป็นไปไม่ได้ว่า พระที่จับเงินจับทองอยู่กินข้าวตลอดเวลาอยู่เล่นหัวอยู่ปุนปกติเล่นบ้องไฟอยู่เตดเลเตดเสียงอยู่จะเป็นพระอรหันได้ไม่มีทางแต่ที่พที่ประมาทหลักธรรมหลักวินัยก็คือประมาทพระพุทธเจ้าเออถ้าลงนรกถูกต้อง